คิดถึงจังเลยอ่ะ
นี่มันกางเกงในของใคร
ของจีนค่ะของจีนจีนจีน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะคุณหญิง
นี่ของเธอใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะคุณชาย ดมจากกลิ่นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นของแฟนหนูอะค่ะขอโทษนะคะที่แฟนหนูลืมเอาไว้
นี่มันบ้านของฉัน ฉันไม่อนุญาตให้ใครพาผู้ชายมาทางนั้นเข้าใจไหม แล้วแกเป็นแค่แม่บ้านอะ แกทำแบบนี้มันไม่ถูก เข้าใจหรือเปล่า
จินขอโทษด้วยนะคะคุณชายวันหลังจินจะรอบคอบให้มากกว่านี้นะคะ
คุณอย่าถือสามันเลยนะเดี๋ยวฉันน่ะจะสั่งสอนมันให้เอง
ของใครเนี่ยไม่ใช่ของเราซะด้วยสิ เราก็ยังโสดอยู่นี่นา สกปรกก็สกปรกอะ
เมื่อกี้แกจะทำตัวมีพิรุธทำไม ของแกทำไมไม่ยอมรับ
เออ คุณนิวครับมันไม่ใช่ของจีนจริงๆนะคะ
ของแกก็ยอมรับมาเถอะยังจะแถอีก
จีนไม่ได้แถนะคะคุณนิวมันไม่ใช่ของจีนนะคะอีกอย่างจีนก็ไม่มีแฟนด้วย
ฉันจะหักค่าแรงแก1 วันถือว่าเป็นการลงโทษ
อย่านะคะคุณนิว จีนอย่าหักค่าแรงจีนเลยนะคะ
นี่คุณ เดี๋ยวผมออกไปธุระแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมกลับมา
ได้ค่ะฉันกำลังสั่งสอนจีนอยู่พอดีเลย ทำความสะอาดดีๆนะ
ค่ะ โถย บ้าบอชะมัดเลย
วันนี้ อย่าเสียงดังนะ เดี๋ยวแชมป์เดินมาฉันจะไม่ได้ยินเสียงเดิน
ได้สิครับ เดี๋ยวพี่จัดให้
นิว
ชิบหายแล้ว ทำไงดีวะ
ไปใส่เสื้อสิ ไป
นิว
เสร็จยังบาส
แป๊บนึงดิแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วๆสิบาส
เออมาเสร็จแล้ว
จ้าไปแล้วจ้า
ทำไมเปิดประตูช้าจัง
โหแป๊บสิที่รัก
และไอ้นี่มันเป็นใคร
โอ้ที่รักเพื่อนเขาเอง
ใช่ค่ะ หนูชื่อบาสซี่ค่ะ เป็นเพื่อนนิวสมัยมหาลัยอะค่ะ
บาซี่งั้นเหรอ
ใช่ค่ะ นิวแฟนแกหล่อมากเลยนะ
คุณ เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนนะ เย็นนี้อยู่กินข้าวด้วยกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อีกแล้วเหรอ นี่บอกกี่ครั้งแล้ววะ มันไม่จำเหรอ เจน เจน
ค่ะ ค่ะคุณชาย
นี่เธอแอบเอาผู้ชายเข้ามานอนในห้องฉันอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่นะคะ
มันจะไม่ใช่ได้ไง นี่มันสีเดียวไซส์เดียวกับเมื่อเช้าเลย
ไม่ใช่จริงๆนะคะเจ้านาย
นี่ยังจะโกหกอีกเหรอ
ของเมียเจ้านายนั่นแหละค่ะเมียเจ้านายอ่ะพาผู้ชายเข้ามานอนในห้องผู้ชายคนนั้นก็คือคนนี้ไงคะ
เออ นี่หล่อนอย่ามากล่าวหาฉันนะ
ใช่ นี่มันเพื่อนสาวฉันนะ
ฉันมีหลักฐานค่ะเจ้านาย แบตหมดอะค่ะ
ฉันไล่แกออก เก็บข้าวเก็บของแล้วออกจากบ้านฉันไป
ไปสิ ออกไป
ออกไปสิคะยายแม่บ้านมากล่าวหาฉันแบบนี้ฉันเสียหายหมดแล้วรู้ไหม
เออไปก็ไป
ที่รัก ดูสิคะ แม่บ้านสมัยเนี้ยก้าวร้าวเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมจะหาแม่บ้านคนใหม่
ที่รักน่ารักที่สุดเลยอ่ะ
แถมยังหล่อด้วยนะ พี่คะ หนูขอจับมือพี่หน่อยได้ไหมคะ พอดีหนูเห็นพี่เป็นไอดอลค่ะอยากได้พี่เป็นสามี
โอ๊ยมึงเลิกแอปได้แล้ว กูรู้ความจริงหมดแล้ว มึงออกจากบ้านกูไปซะ ไป ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำกับผมแบบนี้อ่ะ คุณนี่มันน่ารังเกียจ ไม่รู้จักพอจริงๆเลย
ที่รัก อย่าอธิบายได้นะ
หลักฐานชัดขนาดนี้ คุณยังต้องอธิบายอีกเหรอ หน้าตาคุณเนี่ยก็ดูมีความสุขกับมันดีนี่ ไป ออกจากบ้านไปเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ย ผมไม่ต้องการเอามาเป็นเมีย ไป
ที่รัก
ออกไป